นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลยใช่เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อเนี่ยคงแพงมากสินะอย่าไปสันใจเลยว่าแพงหรือไม่แพงแบ่งกันกินนะถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีกที่บ้านในยังมีอีกเยอะอดีดีเอามาอีกก็ดีนะอือร่อยจริงๆเ๋นบาใช่อร่อยจริงๆอร่อย แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุขที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างอริดอร่อยและแตงโมก็ขอตัวกลับฉันกลับบ้านก่อนนะจะเอาอีกไหมจะเอามาให้อีกโอ้ยโอ้ยพอแล้วล่ะเป็นไงงานนี้ก็ขอใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยอร่อยมาให้เรากินแล้วเธอชื่ออะไรล่ะฉันชื่อแตงโมอ๋อฉันชื่อจุกและนี่ก็ชื่อเปียเธอม,มีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิไม่ต้องหรอกฉันไปละ